หวีเจ็บหน้าอกข้างขวาจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะป่วยเป็นโรคอะไรบ้างนะคะ หวีพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า ตอนนี้ถ้าใครมีอาการเจ็บหน้าอกจะต้องรีบไปตรวจ เอ้า แต่เป็นโรคอะไรล่ะคะ วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ ถ้าเรามีอาการเจ็บหน้าอกข้างขวาเราจะต้องใส่ใจและอาจจะเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ อาการเจ็บหน้าอกข้างขวา เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะ โอ้ยหลายคนนะคะมักจะตีความว่าเป็นปัญหาสุขภาพหัวใจ อย่างภาวะหัวใจขาดเลือดอะแต่พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาการเจ็บหน้าอกข้างขวาอาจเกิดจากปัญหาระบบทางเดินอาหารหรือปอดก็ได้ค่ะ และปัญหาสุขภาพดังกล่าวก็จะประกอบไปด้วยโรคหรือภาวะใดบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ใครที่มีอาการเจ็บหน้าอกอาจมีได้หลายรูปแบบ อาจเจ็บแปลบเหมือนถูกของมีคมที่หน้าอก แทงอยู่นะคะโอ้ยบางคนก็ปวดตื้อๆค่ะ บางครั้งอาจรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกบีบ หรือปวดแสบปวดร้อน ทั้งนี้อาการเจ็บหน้าอกข้างขวาในผู้ป่วยบางราย อาจลามไปยังคอ ขากรรไกร แผ่นหลัง แขนข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองแขนก็ได้ค่ะ คราวนี้มาดูกันต่อเลยนะคะ สาเหตุของอาการเจ็บหน้าอกข้างขวามีอะไรบ้าง พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาการเจ็บหน้าอกข้างขวาอาจเป็นผลมาจากปัญหาสุขภาพบางอย่างค่ะ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร สาเหตุที่พบมีอะไรบ้างคะ ข้อที่ 1 ตับอ่อนอักเสบค่ะ ผู้ป่วยตับอ่อนอักเสบพี่ปลาบอกเลยนะคะ จะมีอาการปวดท้องส่วนบนที่อาจลามไปยังหลัง แล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอกร่วมด้วย ซึ่งอาการมักแย่ลงเมื่ออยู่ในท่านอนราบค่ะ โดยผู้ป่วยโรคเบาหวาน นิ่วในถุงน้ำดี หรือติดสุราอาจเสี่ยงเป็นตับอ่อนอักเสบมากกว่าปกตินะคะ ข้อที่ 2 ถุงน้ำดีอักเสบค่ะ ภาวะนี้ไม่ก่อให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกโดยตรง แต่มักทำให้ผู้ป่วยปวดบริเวณท้องส่วนบนด้านขวา ซึ่งอาการปวดอาจลามไปที่หน้าอก หัวไหล่ข้างขวาแล้วก็หลังได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 กรดไหลย้อนค่ะ เกิดขึ้นเมื่อกรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาสู่หลอดอาหารหรือหลอดลม ส่งผลให้มีอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย เจ็บคอ มีเสียงแหบ เจ็บหน้าอกข้างขวา มีรสเปรี้ยวในปาก ไอแห้ง หรือมีปัญหาในการกลืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า ถ้าใครมีอาการเจ็บหน้าอกข้างขวานะคะ เป็นไงคะอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ที่สำคัญก็คือเราต้องรีบไปตรวจต้องไปรักษาและไปที่ไหนล่ะคะ โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด บอกเลยนะคะทำไมแนะนำให้ไปโรงพยาบาล เพราะว่าก็จะมีเครื่องมือที่พร้อมบางอย่างเนี่ยการเอ็กซเรย์เฉยๆ การตรวจร่างกายเฉยๆเนี่ยจะไม่พบนะคะว่าเราผิดปกติตรงไหน แต่ถ้ามีการตรวจละเอียดมากขึ้น ก็จะทำให้เราทราบได้ว่าขณะนี้เราป่วยเป็นโรคอะไร เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องจะไปตรวจเมื่อนั้นไม่นี้ตรวจเลยค่ะ ไปทันทีนะคะ เพื่อสุขภาพของเรา ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเลยค่ะ เจ็บหน้าอกข้างขวาจะเป็นเกี่ยวกับอะไรได้อีก ตามพี่ปลามาเลยค่ะ คราวนี้ต่อมานะคะ ดูในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับปอดค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับปอด สิ่งที่เราอาจจะพบได้มีดังนี้ค่ะ ข้อที่1 ภาวะปอดรั่วหรือปอดแตก ถ้าใครพบภาวะนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เป็นภาวะอันตรายที่ผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยมักเกิดขึ้นหลังจากได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งส่งผลให้เกิดอาการเจ็บแปลบบริเวณหน้าอกข้างที่มีความผิดปกติอย่างฉับพลัน หายใจหอบเหนื่อยแน่นหน้าอก หัวใจเต้นเร็วไอแล้วก็อ่อนเพลีย ข้อที่2 อาการปอดบวม เป็นการติดเชื้อในปอดข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง ก่อให้เกิดอาการไอนะคะ อาจจะมีเสมหะเป็นบางครั้ง มีไข้แล้วก็เจ็บหน้าอกได้ทั้งสองข้าง โดยเฉพาะเวลาที่เราหายใจค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่ 3 โรคลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด ลิ่มเลือดในหลอดเลือดที่ไหลไปอุดตรงปอด อาจไปปิดกั้นการไหลของเลือด ที่ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อของปอด จนเป็นเหตุให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกค่ะ ซึ่งอาจลามไปยังแขน ขากรรไกร หัวไหล่ แล้วก็คอได้ โดยโรคนี้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตหากไม่ทำการรักษาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ ข้อที่ 4 ภาวะความดันหลอดเลือดปอดสูง ภาวะนี้เป็นเหตุให้หัวใจทำงานหนักขึ้น จึงก่อให้เกิดอาการเจ็บหน้าอก โดยอาจจะมีอาการอื่นๆเกิดขึ้นร่วมด้วย เช่น หายใจไม่อิ่มในระหว่างทำกิจวัตรประจำวัน รู้สึกคล้ายจะหมดสติ เหนื่อยล้า หัวใจเต้นเร็ว ปวดท้องส่วนบนด้านขวาเป็นต้นนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ เราต้องสังเกตอาการดีๆนะคะ เพื่อที่เมื่อไปพบแพทย์ จะได้แจ้งอาการต่างๆเหล่านี้ได้ค่ะ ข้อที่ 5 เยื่อหุ้มปอดอักเสบ เยื่อหุ้มปอดอักเสบอาจส่งผลให้ผู้ป่วยเจ็บหน้าอก ไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือข้างขวา ในระหว่างที่หายใจเข้าออก โดยมักเจ็บมากขึ้น หากผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆ ไอ จาม หรือหัวเราะ นอกจากนี้ยังเกิดอาการปวดหลังและไหล่ หายใจหอบเหนื่อย มีไข้ หรือว่าไอร่วมด้วย อันนี้สำคัญมากๆนะคะ คราวนี้เราดูต่อเลยค่ะ อุ๊ย แล้วถ้าปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนี่มันจะเป็นอะไรได้บ้างมั้งคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่า ถ้าเรามีอาการเจ็บและเราสงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจ เราก็ต้องรีบไปตรวจค่ะ แล้วการที่เราจะไปตรวจ การที่เราจะให้ข้อมูลนี้สำคัญมากๆนะคะ เราเริ่มมีอาการเจ็บเมื่อไหร่ ลักษณะอาการเจ็บปวดนี้เป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คืออาการมันเป็นเป็นหายหายหรือ ไม่หายเลย เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลามีเรื่องเล่าค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะ อาการเจ็บทางด้านขวาเนี่ย ถ้าเราเจ็บหน้าอกบางครั้งเราคิดว่าไม่เป็นอะไร มันมีหลายโรค มันมีหลายอาการ มีหลายสาเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เรามีอาการต่างๆ เหล่านี้ให้เรานั่งพักสักครู่หนึ่ง ถ้าอาการไม่ดีขึ้น บอกเลยค่ะ บอกคนข้างๆ เพื่อที่จะไปตรวจ เพื่อที่ไปทำการรักษาทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้ ในกรณีที่ฉุกเฉินบางครั้งช่วงที่ระหว่างเดินทางนะคะ เราอาจจะเกิดอาการผิดปกติที่ได้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นดีที่สุดอย่าลืมค่ะ ตรวจโรงพยาบาลใกล้ สถานที่เกิดเหตุมากที่สุดนะคะ ใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงาน และถ้าเกิดเรามีอาการหนัก จนโรงพยาบาลแห่งนั้นไม่สามารถรักษาได้ เขาก็จะมีการส่งต่อ เพราะฉะนั้นนะคะ หลักนะคะ ถ้ามีอาการใดๆเกิดขึ้น ขอให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้านมากที่สุด ใกล้ที่ทำงานมากที่สุด ใกล้สถานที่เกิดเหตุมากที่สุดนะคะ แล้วเรา จะได้ไงคะ รับการรักษาที่เรียกว่าเร่งด่วนก่อน เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อาการที่เราเจ็บหน้าอกด้านขวาเนี่ย มันมีอะไรอีกที่เราจะต้องรู้ตามพี่ปรามมาเลยอ๋อแต่อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ แล้วเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะคะ อันที่1กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ภาวะนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างความเจ็บปวดที่หน้าอกเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้ผู้ป่วยเป็นไข้ โอ้โห แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ อ่อนแรงค่ะ หายใจลำบาก ไอ ใจสั่น เหนื่อยล้า มีอาการบวมที่แขน หัวเข่า ฝ่าเท้าแล้วก็ท้องด้วยค่ะ ข้อที่2 เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ โรคนี้เป็นการอักเสบของเยื่อหุ้มที่ล้อมรอบหัวใจ ผู้ป่วยจะมีอาการอะไรคะ รู้สึกเจ็บหน้าอกข้างขวา โดยการขยับในบางท่าทาง หรือการหายใจเข้าลึกๆ อาจส่งผลให้อาการแย่ลงค่ะ พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ และเจ็บหน้าอกด้านขวาเนี่ย เขาจะรักษาอย่างไรเหรอคะ บอกได้เลยนะคะว่า ถ้าเรามีอาการเจ็บหน้าอกทางด้านขวา แต่ละสาเหตุเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปถูกไหมคะ พี่ปลาบอกเลย ให้ข้อมูลที่ละเอียดที่สุดกับแพทย์ ให้ประวัติการเจ็บป่วยที่สำคัญที่สุดก็คือละเอียดที่สุดไปเลยค่ะ การรักษาจึงแตกต่างกันไปตามสาเหตุที่ตรวจพบ และก็ดุลยพินิจของแพทย์ผู้ดูแลค่ะ นอกเหนือจากขั้นตอนการผ่าตัดและการรักษาด้วยกระบวนการอื่นๆแล้ว แพทย์อาจจะแนะนำให้ผู้ป่วยใช้ยารักษาการเจ็บหน้าอก อันเกิดจากสาเหตุที่พบได้บ่อยนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ หลายคนจะมีความกังวลมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปตรวจรักษาเราก็ปรึกษาแพทย์ได้เลยค่ะ สอบถามเพื่อที่จะได้รายละเอียดเกี่ยวกับโรคหรือความเจ็บป่วยที่เราเป็นอยู่นะคะ และที่สำคัญก็คือการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง การทำกิจกรรมใดๆในระหว่างวันอาจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกได้ บางครั้งเราจะต้องงดกิจกรรมบางอย่างนะคะ โอ้ และที่สำคัญก็คือ การที่รับประทานแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือการสูบบุหรี่ควรงดเลยค่ะ และถ้าเรายังมีอาการเจ็บหน้าอกอย่างต่อเนื่องก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอาจจะเกิดภาวะหัวใจขาดเลือดได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากโดยเฉพาะผู้ดูแลคนไข้นะคะ เราต้องทราบรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ด้วยค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง Healthy Fish
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ